กว่าทุกสิ่งในโลก อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา นี่แหละ ความจริงที่ไม่มีใครหลีกหนี เรื่องร่างกายนี้ ที่เราหวงแหน แม้แต่ชื่อเสียงเกียรติยศเงินทอง ทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลง ล้วนเสื่อมถอย ล้วนร่วงโรย ไม่มีสิ่งใดหยุดอยู่กับที่ แม้กระทั่งลมหายใจ ที่ดูเหมือนธรรมดา แต่ก็แปรผันทุกขณะ วันนี้มี พรุ่งนี้อาจไม่มี นี่แหละ อนิจจัง และเพราะความไม่เที่ยง จึงนำมาซึ่งสิ่งต่อมา ทุกขัง ทุกข์คือผลลัพธ์ของการยึดติดในสิ่งที่ไม่จีรัง เราเจ็บ เพราะเราหวังว่าอะไรจะอยู่กับเราตลอดไป เราทุกข์ เพราะเราไม่อยากให้สิ่งดีๆ จากไป เราทรมาน เพราะเราไม่ยอมรับว่าโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน การแบกไว้ซึ่งสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด เปรียบเหมือนแบกก้อนหินไว้กลางไฟ ยิ่งกอดไว้แน่น ยิ่งไหม้ยิ่งเจ็บ ยิ่งรักแบบไม่เผื่อใจ ยิ่งสูญเสียแล้วใจแทบสลาย ทุกข์ไม่ได้เกิดจากโลกภายนอก แต่มันเกิดจากใจเรานี่แหละ ที่ยังไม่เข้าใจความจริง และสุดท้าย ความจริงที่ลึกที่สุด ทรงพลังที่สุด และยากที่สุดที่จะยอมรับ คืออนัตตา ความไม่มีตัวตนที่แท้จริง เราหลงคิดว่าเราคือเรา แต่จริงๆ แล้ว สิ่งที่เราเรียกว่าตัวตน คือสิ่งสมมุติ ไม่มีอะไรที่เป็นของเราแท้ๆ แม้แต่ร่างกายนี้ ก็เป็นเพียงธาตุดินน้ำลมไฟ ที่ประกอบกันชั่วคราว เราไม่สามารถสั่งให้ร่างกายไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย เราไม่สามารถสั่งให้หัวใจไม่เสียใจ ไม่โกรธ ไม่หวั่นไหว เพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเอง อยู่ตามเหตุปัจจัย และดับไปตามกฎของธรรมชาติ เมื่อไม่มีสิ่งใดควบคุมได้ สิ่งที่เรียกว่าตัวเรา จึงเป็นเพียงภาพลวงตา ชีวิตนี้ก็เป็นเพียงละครฉากหนึ่ง ที่เราเล่นบทของเราอยู่ จนกว่าจะถึงเวลาที่ม่านต้องปิดลง หากเราเข้าใจไตรลักษณ์ เราจะไม่โกรธเวลาสิ่งดีๆ จากไป เราจะไม่ทุรนทุรายเมื่อความทุกข์เข้ามา เราจะไม่ยึดติดกับคำว่าเราหรือของเราจนหนักหนา แต่เราจะยอมรับ ปล่อยวาง และเข้าใจ เพราะเราเห็นความจริง ความไม่เที่ยงสอนให้เราซาบซึ้งกับทุกสิ่งที่มี เพราะมันไม่มีวันอยู่ตลอดไป ความเป็นทุกข์สอนให้เรารู้จักปล่อย รู้จักรักอย่างรู้แจ้ง ไม่ใช่รักอย่างหลงผิด และความไม่มีตัวตน สอนให้เราหยุดสร้างเขตแดน หยุดแบ่งว่าเรากับเขา ของเรากับของเขา เมื่อไม่มีอะไรเป็นของใครจริงๆ เราก็จะเริ่มเข้าใจ และให้อภัยได้ง่ายขึ้น โลกจะเบาลง หัวใจจะนิ่งขึ้น และชีวิตจะสงบงาม นี่ไม่ใช่เพียงแค่หลักธรรมะ แต่มันคือความจริงของชีวิตทุกคน ไม่ว่าจะเกิดที่ไหน นับถือศาสนาใด รวยหรือจน สุขหรือทุกข์ ล้วนหนีไม่พ้นไตรลักษณ์นี้ทั้งสิ้น ไม่มีใครควบคุมมันได้ แต่เราสามารถเข้าใจและอยู่กับมันได้ เราสามารถใช้ความจริงนี้ เปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นการเรียนรู้ เปลี่ยนความสูญเสียให้กลายเป็นปัญญา เปลี่ยนความหวาดกลัวให้กลายเป็นความสงบ เมื่อเรายอมรับว่า ทุก